คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือคนเขาเหนือกว่าเราก็มีทมอย่าเย่อหยิงทอระนงมัวหลงมอย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัยค่าของคนมิได้นับที่ทรัพย์มากหรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรีหรือนับจากปริญญาเอกโทรตรีแต่อยู่ที่ผลงานการกระทำกราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานน์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่านกลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยอานน์กับเรื่องราวของธรรมะนิทานตำนานเรื่องเล่าพร้อมทางข้อฉุกคิดคติธรรมสอนใจตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดาเนินชีวิตนำมาพูดคุยทําความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยก นำเสนอในหัวข้อเรื่องจงหาเหตุผลที่เป็นไปเพื่อความสำเร็จท่านผู้ฟังครับหากว่าในวันนี้เราได้เกิดพ่ายแพ้และสิ้นหวังต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็ได้เกิดความผิดพลาดทำในสิ่งนั้นไม่สำเร็จเมื่อได้เกิดปัญหาก็ได้เกิดความท้อแท้หมดกำลังใจที่จะต่อสู้ฝ่าฟันต่อไปผมก็อยากที่จะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท,ท่านที่กำลังต่อสู้กับชีวิต ที่กาลังต่อสู้อยู่กับทุกๆอุปสรรคปัญหาก็อย่าได้พึ่งท้อใจอย่าได้พึ่งท้อแท้อย่าพึ่งไปหาข้ออ้างมาให้กับความพ่ายแพ้ก็อยากที่จะขอเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้เข้าใจกันอย่างนี้นะครับว่าในโลกใบนี้นั้นก็ไม่มีใครหรอกครับที่จะประสบแต่ความสําเร็จสมหวังไปสัทุกเรื่องไม่มีใครที่จะไม่เคยผิดพลาดไม่เคยล้มเหลวหากว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่เคยล้มเหลวไม่เคยผิดพลาดอะไรเลยนั้น ก็คงจะเป็นคนที่ไม่เคยได้ทําอะไรเลยในตลอดทั้งชีวิตนี้ครับและในเมื่อใดที่เราได้เกิดความสิ้นหวังเกิดความท้อแท้หมดกําลังใจก็ขอให้ทุกท่านจะได้ไปจมปลักอยู่กับความล้มเหลวนั้นครับก็หากว่าเราจะหาข้ออ้างมาให้กับความพ่ายแพ้เพื่อที่จะทําให้เราหยุดอยู่กับที่จมปลักอยู่กับความผิดหวังในอดีตผมก็อยากที่จะให้เราท่านทุกคนมาหาข้ออ้างที่จะหาเหตุผลเพื่อไปสู่ความสําเร็จก็จะเป็นการดีกว่า และเหตุผลที่จะเป็นไปเพื่อความสําเร็จที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ลองพิจารณานี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด10ข้อดังต่อไปนี้ครับข้อที่ 1. คนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงโลกมีอยู่มากมายแต่ทว่าคนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตนเองนั้นก็กลับมีอยู่น้อย 2. คนที่ขยันมักจะเห็นโอกาสท่ามกลางวิกฤตแต่ทว่าคนที่เกลียดคร้านก็จะเห็นวิกฤตในทุกครั้งที่ได้รับโอกาส 3. อย่าหาข้ออ้างเพื่อความพ่ายแพ้แต่จงได้หาเหตุผลเพื่อความสำเร็จ 4. ผู้ยิ่งใหญ่มักจะต่างจากคนทั่วไปก็ตรงที่เมื่อเขาได้เจอกับวิกฤตพร้อมกับคนอื่นๆคนอื่นๆโดยมากนั้นก็มักที่จะหมดความเชื่อมัน่นแต่ถ้ว่าผู้ที่จะไปถึงความยิ่งใหญ่ได้โดยมากนี้เขาก็กลับยังมุ่งมัน่นทุ่มเทแรงสุดกำลังไปกับสิ่งที่เขาได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับ 5. โลกใบนี้ไม่มีสถานที่ใด ที่ชื่อว่าสิ้นหวังจะมีก็แต่ผู้คนเท่านั้นที่ได้กำหนดชื่อนั้นให้แก่ตัวเขาเอง 6. ที่คนเรามักจะทำอะไรต่างๆได้นั้นก่อนอื่นก็เป็นเพราะมีความเชื่อเทว่าตนเองสามารถทำได้ครับ 7. ที่คนเราสามารถจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั้นมิใช่เพราะจะต้องมีความรู้แต่เป็นเพราะรู้ที่จะลงมือกระทาครับ 8. ที่เรามักจะบอกว่าทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่ว่ามีใครคอยควบคุม เพราะว่าสิ่งที่คอยควบคุมไม่ให้เราสามารถจะทำได้นั้นก็มีเพียงใจของเรานั่นหล่ะครับ 9. คนที่เพาะปลูกด้วยน้ำตาและหยาดเหงือ่อย่อมเก็บเกี่ยวด้วยรอยยิ้มอย่างเต็มภาคภูมิสเสมอครับ 10. สิ่งที่น่าเวทนาของมนุษย์เราก็คือการเฝ้าตรอคอยไปชมสวนกุหลาบของคนอื่นแต่ทว่ากลับไม่ชื่นชมกุหลาบที่บานอยู่หน้าระเบยียงบ้านของตนเองครับนั่นก็คือการไม่พอจใ,ในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ แต่ก็กลับขวัญขวายอยากแต่จะได้ในสิ่งที่คนอื่นเขามีก็จึงเป็นเรื่องที่ยากที่จะหาความผาสุขในชีวิตได้อย่างแท้จริงครับโอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเพิ่มเติมกันในอีกหัวข้อหนึ่งที่เห็นว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านก็จึงขอมาพูดคุยนำเสนอกับท่านผู้ฟังในเรื่องโลกใบนี้ไม่มีใครที่ไร้ประโยชน์เพียงแต่มันผิดที่ผิดทางก็เท่านั้น ท่านผู้ฟังครับก็มีเรื่องเล่าชีวิตของชายคนหนึ่งเขาได้เรียนมหาวิทยายลัยแต่ก็ยังไม่จบในระดับชั้นปริญญาเอกพ่อแม่ของเขาก็ได้ทําการจัดหาภรรยาให้ซึ่งก็ถือว่ามีความเหมาะสมกันอยู่และเมื่อเขาได้แต่งงานแล้วเขาก็ได้สมัครเป็นครูสอนหนังสือในโรงเรียนประถมใกล้บ้านและก็ด้วยเพราะไม่มีประสบการณ์สอนสอนยังไม่ทันจะถึงอาทิตย์เขาก็เด็ดูกโโห่ไล่จากเด็กนักเรียนเมื่อเขาได้กลับถึงบ้าน ผู้เป็นภรรยาก็ได้พูดในเชิงปลอบใจไปว่าแม้ว่าเราจะมีภูมิอยู่เต็มท้องบางคนเอาออกเป็นบางคนเขาก็เอาออกไม่เป็นคนก็จะได้โศกเศร้าเสียใจมากไปเลยมันก็อาจจะมีงานที่เหมาะสมกว่านี้รอคุณอยู่ก็ได้ต่อมาเขาก็ได้ไปทำงานารับจ้างแล้วก็ได้ถูกเท่าแก่ไล่กลับบ้านก็เพราะไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เดูจะชักช้ายืดยาดไปเสียหมด เมื่อเขาได้กลับถึงบ้านในครั้งนี้ผู้เป็นภรรยาก็ยังคงได้ปลอบใจเขาไปเหมือนเดิมว่าคนก็จะเพิ่งคิดถ้อใจไปเลยคนเรานี้มือไม้ช้าเร็วต่างกันคนอื่นเขาก็ทํามาจะเป็น1 0บสปีแล้วคุณก็เรียนหนังสือมาตลอดจะให้ทําเร็วเหมือนกับคนอื่นได้ยังไงกันแล้วเขาก็ได้ไปทํางานอีกลหลายต่ลายอย่างแต่ถ้าว่าผลลัพธ์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่ต่างกันทั้งตัวของเขาเอง ก็พักที่จะเลิกล้มกลางคันอยู่เสมอและในทุกครั้งที่ได้เป็นเช่นนี้ผู้เป็นภรรยาของเขานั้นก็ยังคงคอยปลอบใจเขาอยู่เช่นเดิมไม่เคยมีที่จะตำหนิหรือว่ากล่าวอะไรเลยแม้เพียงเล็กน้อยเวลาได้ล่วงเลยไปมาในบัดนี้เขาก็ได้อายุ30กว่าปีเข้าแล้วแล้วก็ด้วยความสามารถด้านภาษาเขาก็เลยได้สมัครที่จะเป็นครูผู้ช่วยในโรงเรียนสอนศึกษาแห่งหนึ่งกระทั่งในเวลาต่อมาพอสมควร เมื่อเขาได้มีประสบการณ์ในการสอนเขาก็ได้ออกมาเปิดโรงเรียนสอนศึกษาของตนเองจากนั้นเขาก็ได้เปิดร้านขายผลิตภัณฑ์จากผู้พิการหลายแห่งในเมืองต่างๆและจากชายผู้ไม่เคยประสบความสําเร็จในหน้าที่การงานมาจนถึงในบัดนี้เขาก็ได้กลายเป็นเศรษฐีในระดับย่อมๆไปเสียแล้วและอยู่มาในวันหนึ่งด้วยความสงสัยที่เขาก็ได้เก็บไว้ในใจมานานเขาก็จึงได้ตัดสินใจที่จะถามกับภรรยาของเขาไปว่า แม้ว่าตัวของผมยังรู้สึกอับจนไร้หนทางแล้วมันเพราะอะไรกันเหตุใดคุณจะได้มั่นใจในตัวผมนักหนาผู้เป็นภรรยาเมื่อได้ยินสามีถามเช่นนั้นเธอก็ได้ยิ้มขึ้นเล็กน้อยที่มุมปากพร้อมกับได้กล่าวให้คำตอบกับสามีในลักษณะของเชิงอุปมาไปว่าถึงแม้ว่าเราจะมีพื้นที่ที่ดินดีแต่หากว่าพื้นดินนั้นมันไม่เหมาะกับการปลูกข้าวบาเล่ก็ลองปลูกทัว และหากว่ามันไม่เหมาะกับการปลูกทัวก็ลองหันมาปลูกแดงหากว่ามันยังไม่เหมาะกับการปลูกแดงก็ลองปลูกต้นไม้ดอกไม้และอะไรต่อมิอะไรอื่นๆไปอีกเรื่อยๆมันก็จะต้องมีเมล็ดพันธุ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่มันจะเหมาะสมกับดินชนิดนี้และเมื่อเราได้เมล็ดพันธุ์ที่มันเหมาะกับดินนั้นแล้วมันก็ย่อมที่จะเจริญงอกงามและทําให้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตกับปัได้อย่างเต็มที่เมื่อผู้ที่เป็นสามี ได้ฟังภรยาของตนพูดจบลงไปเช่นนั้นเขาก็ได้โผล่เข้ากอดผู้เป็นภรยาของตนเขาไม่สามารถที่จะกลั้นความรู้สึกที่มีความพิดีเช่นนั้นได้เขาถึงกับได้หลั่งน้ำตาออกมาแล้วได้พูดกับผู้เป็นภรยาไปว่าผมขอขอบคุณกับความรักความอดทนและความเชื่อมั่นที่คุณมีต่อผมคุณก็คคอเมล็ดพันธุ์ที่ทรงพลังแข็งแกร่งและทอระหดอดทนมากที่สุดในชีวิตติดผมได้เคยได้เจอ านผู้ฟังครับเมื่อเราได้ลองพิจารณาเรื่องนี้ให้ดีแล้วก็จะทำให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าจริงๆแล้วโลกใบนี้มันก็ไม่มีใครที่ไร้ประโยชน์หรอกครับเพียงแต่ว่าส่วนที่เป็นประโยชน์ของเรานั้นมันก็อาจจะอยู่ผิดที่ผิดทางก็เท่านั้นเองครับก็มีคำกล่าวที่ว่าคนที่ไม่รู้จักถนอมรักษาต่อให้อยู่บนภูเขาเงินภูเขาทองเขาก็จะไม่มีความสุขคนที่ไม่รู้จักให้อภัยใจกว้าง ต่อให้ผูกมิตรสหายไว้มากมายสุดท้ายก็ต้องลีกหลีหนีหายกันไปคนที่ไม่รู้จักสำนึกคุณต่อให้ยอดเยี่ยมมากความสามารถอย่างไรก็ยากที่จะประสบความสำเร็จคนที่ไม่รู้ลงมือกระทําต่อให้ฉลาดปาดเปรียงอย่างไรความฝันก็ไม่อาจจะสำเร็จเป็นจริงได้คนที่ไม่รู้จักให้ความร่วมมือต่อให้สู้จนสุดชีวิตก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะสำเร็จสู่ความยิ่งใหญ่ได้ คนที่ไม่รู้จักเก็บออมต่อให้มีเงินทองมากมายก็ไม่อาจจะเป็นเศรษฐีได้คนที่ไม่รู้จักพอต่อให้จะร่ำรวยมากสักปานใดก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะมีความผาสุกในชีวิตได้คนที่ไม่รู้จักดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองต่อให้เขาจะมียาดีมากมายสักแค่ไหนก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะอายุยืนได้และที่สำคัญนั้นอย่าได้กลัวว่าการเรียนมัญยากแต่ที่ควรจะกลัวนั้น ก็คือการไม่อยากที่จะเรียนอย่าไปกลัวสายตาของคนอื่นแต่ที่ควรจะกลัวนั้นก็คือตอนเองไม่รักดีอย่าได้กลัวว่าเราจะไม่มีเงินแต่ที่เราควรจะกลัวนั้นก็คือเมื่อมีมันแล้วไม่รู้จักจัดการกับวิธีการใช้แล้วก็กลายเป็นทาสของเงินอีกตัางหากก็ขอให้จงได้ใช้สตางอย่างมีสติอย่าได้สิ้นสติเพราะสะตางผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่กำลังล้มลุกคลุกคลานผู้ที่กำลังท้อแท้ก็ขอให้ได้ต่อสู้ต่อไปมันก็จะต้องมีสักวันที่มันจะเป็นวันของเราครับก็ขอให้ได้พิจาราด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับและก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับกับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่จะนำไให้ท่านผู้ฟัง ได้จุกคิดพิจารากันอีกเช่นเคยในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่องกอดและบอกรักตนเองในวันที่รู้สึกท้อแท้เหนื่อยล้ากับชีวิตท่านผู้ฟังครับหากว่ามีวันใดวันหนึ่งที่เราจะต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหามากมายที่มาได้ถาโถมเข้ามาในชีวิตอย่างที่ไม่ทันจะได้ตั้งตัวไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็มีแต่ความว่างเปล่าไม่ว่าจะมองไปในทิศทางใดก็ไร้ซึ่งคนที่จะเป็นที่พึ่งพิง และถึงแม้ว่าอุปสรรคปัญหานั้นมันจะหนักหนามากสักเท่าไหร่ก็ยังจะมีคนอีกคนหนึ่งครับที่จะคอยอยู่เคียงข้างเราเสมอคนที่จะอยู่กับเราเรื่อยไปและสามารถจะช่วยเราได้จริงๆแท้จริงแล้วคนคนนั้นก็คือตัวของเรานี่แหละครับฉะนั้นแล้วเราก็จึงควรที่จะเรียนรู้ที่จะรู้จักกอดตอนเองรู้จักที่จะบอกรักกับตัวเองก็จึงจะได้มีกำลังใจในทุกปัญหาของชีวิตเรานั้น มันก็ไม่มีทางที่จะมืดมนไปเสียสัทุกเรื่องหรอกนะครับเพียงแค่ว่าเราเองที่อาจจะคิดว่าปัญหานั้นมันไม่มีทางออกแต่ถ้าว่าจริงๆแล้วเราก็อาจที่จะเลือกที่จะไม่พยายามเสียมากกว่าก็ขอให้เราได้คิดไว้ว่าในทุกๆปัญหานั้นมันก็ย่อมจะมีทางออกของมันเสมอนั่นแหละครับแต่ถ้าว่าคนส่วนใหญ่นี้ก็เลือกที่จะหนีปัญหามากกว่าที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับตนเองทุกๆอุปสรรคปัญหาที่มันได้เกิดขึ้นแล้ว ต่อให้มันจะแย่หรือต่อให้มันจะแก้ยากมากสักเพียงใดแต่ถว่าปัญหานั้นมันก็มีทางแก้ของมันอยู่เสมอครับมันก็อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับและแก้ไขมันให้ถูกต้องหรือเปล่าก็เพียงเท่านั้นก็จึงไม่ควรที่จะพยายามที่จะหนีปัญหาหรือไม่คิดที่จะแก้ไขปัญหานั้นก็หากว่าตัวของเราเองที่เป็นคนสร้างปัญหานี้ขึ้นมาเราก็ต้องจัดการกับมันและแก้ไขกับมันด้วยตัวของเราเองครับไม่อย่างนั้นแล้วปัญหาต่าง ที่เราได้ก่อขึ้นมันก็จะตามตัวเราไปตลอดต่อให้เราจะหนีไปยังไงมันก็ไม่มีวันที่จะหนีผลไปได้จริงๆจนกว่าเรานี้จะแก้ไขมันได้สําเร็จครับก็หากว่าชีวิตของเรานั้นจะต้องพบเจอกับความผิดหวังความเสียใจก็หากว่าเราต้องการที่จะมีใครสักคนหนึ่งคนที่จะคอยให้อ้อมกอดอันอบอุ่นก็นับเป็นเรื่องที่สุดวิเศษครับซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าอ้อมกอดจากคนพิเศษมันก็เป็นสิ่งที่ไม่สําคัญ แต่ก็อยากเพียงจะเตือนให้เราท่านทุกคนไม่หลงลืมไปว่าจริงๆแล้วเราก็ยังมีอ้อมกอดที่แสนอบอุ่นที่เข้าใจเราอยู่เสมอที่อยู่ใกล้ตัวเราเองมันก็คืออ้อมกอดที่มาจากความห่วงใยเราอย่างแท้จริงมันก็คืออ้อมกอดจากตัวเราเองอ้อมกอดในการรักตัวเองและนั่นแหละครับก็คืออ้อมกอดที่สุดแสนจะวิเศษที่เราสามารถจะหาได้ตลอดเวลาในทุกๆขณะที่เรามีความต้องการก็ในวันใด ที่เรารู้สึกเงารู้สึกแย่ไม่เจอกับทางออกในอุปสรรคปัญหาต่างๆก่อนที่เราจะมองหาอ้อมกอดจากใครสักคนหนึ่งก็ขอให้จงได้หันมาให้กำลังใจกับตนเองด้วยการกอดกับตนเองแล้วก็พูดกับตัวเองว่าคนเรานี้ก็ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสียกันทุกๆคนคนทำผิดพลาดได้มันก็เป็นเรื่องปกติก็ขอให้ได้จำไว้ว่าการเพิ่มความสุขให้กับตัวของเราเอง สามารถที่จะเพิ่มได้อย่างแท้จริงและมีความยั่งยืนนั้นก็คือตัวของเราเองเพิ่มให้กับตัวเราเองนี่แหละครับเพราะต่อให้จะมีคนมาคอยกอดมาคอยให้กาลังใจเรามากสักแค่ไหนก็หากว่าใจของเรานั้นก็ยังคงสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองไม่ได้เมื่อในตอนที่คนมาอยู่ให้กำลังใจกับเรานั้นได้กลับไปแล้วเราก็จะกลับไปเศร้าโศอีกอยู่ดีฉะนั้นแล้วพลังใจอันเข้มแข็งที่เราสามารถจะสร้างได้เองต่างหาก จะอยู่กับเราตลอดไปและมีความยั่งยืนมากกว่าก็ขอให้อ้อมกอดของตัวเราเองนี้สร้างพลังบวกให้กับชีวิตมันสร้างพลังใจให้กับตนเองซึ่งมันก็สามารถจะทำได้หลากหลายวิธีผมก็จึงขออนุญาตมาแนะนำให้ได้ลองพิจารณาดูก็มีด้วยกันหลากหลายข้อดังต่อไปนี้ครับข้อที่หนึ่งก็คือการมองโลกในแง่ดีไว้เสมอก็ถ้าหากว่าเรานั้นได้คิดถึงเรื่องต่าง ในมุมมองที่มันเป็นแง่ดีอยู่เสมอมันก็จะทําให้จิตใจของเรานั้นก็มีพลังหัวใจก็จะมีความเบิกบานมีความสุขอยู่ตลอดและตามกฎแห่งแรงดึงดูดนั้นก็ได้บอกเอาไว้ว่าสิ่งต่างๆนั้นมันก็จะดึงดูดสิ่งที่มีความเหมือนกันเข้ามาหาตัวมันเองฉะนั้นแล้วเมื่อเราได้คิดถึงแต่เรื่องที่มันดีๆคิดที่จะทําแต่ในสิ่งที่มันดีๆคนที่ดีๆเรื่องที่มันดีๆ ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหาเราอย่างแน่นอนครับข้อที่2องทบทวนถึงเรื่องราวดีๆที่เราได้เคยผ่านมาแล้วก็เมื่อใดที่เราได้พบเจอกับเรื่องราวที่มันผิดหวังจนกระทั่งมองไม่เห็นสิ่งดีๆอะไรเลยในชีวิตก็ขอให้ได้ลองมองย้อนคิดถึงเรื่องราวต่างๆเรื่องราวดีๆที่มันได้เคยเกิดขึ้นแล้วหรือก็อาจจะเป็นความสําเร็จในชีวิตที่เราเคยได้ผ่านไดเคยสัมผัสกับมันมาแล้ว มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยปลูกพลังความมั่นใจในตนเองได้ว่าเราก็มีดีเราก็เคยได้ประสบกับความสําเร็จในชีวิตได้เหมือนกับคนอื่นๆเขาเช่นกันครับข้อที่ 3. รับในความเป็นตัวเองก็ออให้เรานั้นได้พูดกับตัวเองไว้ว่าคนเราก็ย่อมจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยกันทุกคนก็เช่นเดียวกับตัวของเราเองครับก็ถึงแม้ว่าจะมีข้อด้อยอยู่บ้างแต่เราก็ย่อมที่จะมีข้อดีในตัวของเราเองอยู่เสมอเช่นกัน และถึงแม้ว่าเราจะทําพลาดไปบ้างก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นอะไรเลยจริงไหมล่ะครับก็ขอแค่เรานั้นตั้งใจทําในทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดเพียงเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้วครับและก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อทมสาระความรู้ทั้งหมดที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้นจะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำออกไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อ,อตัวท่านเองและคนรอบข้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับดําเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออาํานวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ผู้มีเฮรรโอตปาผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวตาบา ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคนขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลขอความเจริญงอกงามในอริยะเยธรรมความสงบเยือกเย็ยนแห่งจิตแห่งใจและความผาสุขทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับสุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วยและหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดซับสไคร์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานท์ได้ก่อนใครสําหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานท์ขอบพระคุณครับ